อ่ะโอเคครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เป็นแฟนๆช่อง SL JranPay ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดmod มังกร อี พี ที่สามแต่ มาเปิดแปลกๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำการลงเหมืองไป แล้วก็ จะอัดแล้วแต่เขาไม่เรียกว่าไงอ่ะคือ เหมือนกับพอผมอัดแล้วเสียงมันหายอ่ะทุกคน อืม เนี่ยผมมาลงเหมืองเนาะแล้วก็อุ๊ยเกือบเกือบขอตักน้ำก่อน ขอน้ำหน่อยจ้ะ ที่ผมมาลงนี่เจอเหมืองรางรถไฟด้วยแต่ยังสำรวจไม่ครบเนาะ มาลงเพราะว่าต้องการ redstone กับเหล็กเพื่อที่จะเอาไปทำ ฟาร์มเนาะ ฟาร์มมันฝรั่งอัตโนมัติ ที่ผมดีไซน์เองเนาะ โอเคได้น้ำมาแล้ว สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือน้ำเราอาจจะได้เพชรเลยก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าอะไรเราอยู่ที่ วาย สิบสอง พอดีแล้ว มีไหมเพชร เพชร โอเค การลงเหมืองนี่ก็ต้องจำเป็นใช้ได้แล้วเนี่ยถังน้ำเนี่ย เดี๋ยวนะ คือ พึบ โอ้แล้วหน้าจอกูหันไปไหนเนี่ย แป๊บนะทุกคนตอนนี้คือต้องการ มาอุดน้ำตรงนี้เพื่อจะขุดแร่เนาะ โอเคมา แล้วก็อุด อุดอุดน้ำไว้ โอ้ไม่โดนอีก ที่ไม่ตักที่ไม่แบบปิดน้ำไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมติทางน้ำทางนี้เรามันแบบ เกิดแบบเขาเรียกว่าไงอะ หายหรืออะไรประมาณเนี้ยแบบวางน้ำแล้วแบบน้ำหายอะไรเงี้ย ก็จะได้มาตักใหม่เนาะไม่ต้องแบบไปอะไรเพิ่มโอเคมา ขอ redstone เหมืองใหญ่มากทุกคนเหมืองใหญ่แบบใหญ่โคตรโคตรซุปเปอร์โคตรเลย โอเคมา อืม ที่ถ้าเราได้เพชรไปด้วยก็ดีนะเนี่ยได้ทำโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะอะไรโต๊ะ enchant เออเพราะว่ายังไง obsidian ก็มีแล้ว อย่ามีตัวอะไรมันตีล่วงนะ ไม่น่ามีทุกคน โอเคปะต่อไปก็ต้องเดอะ ฝั่งนี้อีก มันจะไม่มีเพชรจริงๆเหรอ เออตักมา ตักมา ตักไม่ติดสักที ตักน้ำ ตัก โอเค ตักติดแหละ อือหือ มันจะไม่มีเพชรจริงๆใช่ไหมเนี่ย ขอเพชรหน่อย เด้ย เด้ย เอ้ย เกือบ จะอุดลาวาตรงนี้ยังไงเนี่ย ดูซี่มีบล็อกอะไรมาพอกั้นลาวาได้บ้าง ปิดตรงนี้แล้วไงต่อ โอเค ผมว่ามันน่าจะพออุดได้เนาะ นั่นอะไรวะ มองไม่ค่อยเห็นทุกคน มันจะมีเพชรไหม มีเพชรหรือเปล่า อืม ขอเพชรสักเม็ดไม่ได้เหรอ ขอเม็ดเดียวเอง ถ้าใจดีก็สักสี่ห้าเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย อะไรวะ อืม โอเค ดวงไม่เข้าข้างฉันเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ฉันก็อยู่ที่ วาย สิบสอง สิบสาม มันก็อาจจะมีก็ได้นะ แป๊บ ขับท็อตกัน โอเค กูกลัวอย่างเดียว ตอนนี้กลัวที่จะจำทางกลับที่ไปเอาเหล็กไม่ได้ เออว่ะ ลืมไปเลยว่าเผาเหล็กอยู่เยอะด้วย ชิบหายแล้ว ทางไหนวะ น่าจะทางนี้นะ โอเค ตรงนี้ ขอเก็บมาก่อนเลยจ้ะ มันมีซอมบี้เดินอยู่ตรงนู้น โอเคเก็บมาก่อน เผื่อเผื่อ แล้วก็เอาเหล็กตรงนี้มา สิ่งที่เราต้องการสุดๆคือโว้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  อืม เหล็กกับ redstone เนาะทุกคนที่เราต้องการ ว่าไปทำเป็นวงจรกับเครื่องยิง ใช่ไหมมันชื่อว่าเครื่องยิงใช่ไหม น่าจะใช่นะ ที่ทำจากธนูแล้วก็ redstone อะไรนั่นแหละประมาณนั้นนะ มาอยู่บล็อกนี้ก่อนเผื่อเป็นลาวาโอเคเอามา เหล็กได้มาเท่าไหร่แล้ววะ สามสิบหกอันที่เผาแล้วกับอีกสี่ โอเคครับชุดเกราะแล้วเนาะกันตาย กันแบบว่าตุยเย่ อืม อย่าคิดว่าจะรอดสายตาฉันนะจ๊ะ เอามาเอามา แล้วก็ตรงนี้ อือหือ ขึ้นมาได้แล้วสิ่งที่เหี้ยที่สุดตอนนี้คือกูจำทางกลับไม่ได้ด้วย เพราะว่าลงมาลึกแบบลึกมากๆอะทุกคน ตรงนี้มันมีทางไปต่อไหม อ๋อมันมีให้ขึ้นไปบนเหมืองเออรางไฟเนาะ ก็ขึ้นไป ขึ้น ขึ้นไป ฮึบ เออโอเค What มีอะไรอยู่ในนี้เนี่ย หืมใต้น้ำเหรอวะทุกคน เป็นใต้น้ำอีกทีหนึ่งน่าจะอย่างนั้นนะ โอเคขออุดอุดให้มึงก่อน อืมโอเคอุดได้แหละ ไม่ชอบแบบมีน้ำไหลอะไรเงี้ย โอ้ย จิว อือหือ อ้าวตรงนั้นมีเลนสโตนอยู่ยังไม่ได้ขนไปเหรอเนี่ยสลาม โอ้โห เยี่ยม ได้สลามมาเฉยเลยครับ แล้วก็มันจะมีปลาหมึกเรืองแสงได้ เหมือนผมยังสำรวจไม่ทั่วได้ซ้ำนะทุกคน ลงมานี่ โอเค เหมืองใหญ่มากแบบใหญ่โอ้โห ใหญ่สุด สำรวจมันทั่วๆก่อนดิ โว้ว ว้าวว้าว เหมืองใหญ่ ถ้าตรงนี้มีเพชรสักเม็ดจะเป็นอะไรที่แบบดีงาม กูนี่ก็ลองหาแต่เพชรเนาะ แต่ว่า มีทองด้วยฮะทุกคน เออ แล้วขวานกูได้หยิบขวานติดมือปะปะ ขวาน โอเคหยิบมาอยู่ ทำไมต้องมุดหัวตามวะ แบบมุดดูว่าแบบมีของไหมอะไรเงี้ย อืม ตรงนั้นเหล็กเยอะอยู่ เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้มัน เรียบร้อยก่อน โอ้โห โอ้โห ไอ้เชี่ย เชี่ย เชี่ย แหลก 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 แหลกเลย ปิดน้ำปะ แล้วก็ เอาเป็นเลนสโตนมา ได้เสียงแมงมุมด้วย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผมทุกคน ต้องพูดงี้ทุกคลิปเอาจริง และมืดตื้อ ฮึบ ฮึบ ขึ้นปะ ขึ้นปะ มีทางขึ้นข้างบนครับ อาจจะเป็นทางกลับบ้านก็ได้นะ ห่างออกมาจากบ้านประมาณหนึ่งร้อยบล็อกเนาะทุกคน ประมาณนั้นนะ เพราะบ้านผมมันอยู่ที่พิกัดห้าร้อยกว่าๆปะ มันจะมีน้อง Slender Man Slender Man ไม่ใช่ผุย น้อง Salamander เออ Slender Man อะไรของกูวะ อุ้ยเชี่ยตกใจ มา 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 อืม เหมืองนี่มันลึกขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ไม่ลึกติเขาเรียกว่า กว้างใหญ่ไพศาล เออ อะไรประมาณนี้ โอเค อ่ะ ผมว่าตอนนี้แม่งต้องกลับบ้านก่อนอะ เออ เออ เชี่ย เชี่ย ชิบหาย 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 อู้ นึกว่าจะตายแล้วนิดเดียว น้องหวัดดี น้องน่ารักมากเลย อึบ อึบ ไปถึงที่ที่สูงที่สุดและ ใช้สเต็ปเดิมถ้าจำทางกลับบ้านไม่ได้ โอเคมาทุกคนใช้สเต็ปเดิมเลย มา สเต็ปที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยใช้เว้ย ไม่มีใครไม่เคยใช้หรอกเอาจริง แล้วก็ขอปักท็อตตรงนี้ก่อนมันจะมีเหล็ก ขออย่างเดียวการขุดขึ้นอย่างนี้หนึ่งอย่าเจอลาวากับสอง อย่าเจอกรวด แค่นั้น แค่นั้นคือแบบชีวิตสุขี อะไรวะ เอ้า แล้วกูไม่ได้ขุดขึ้นข้างบนเหรอ กูนึกว่ากูหันหน้าขึ้นข้างบนแล้วนั่นแหละ โอเคขุดไปปักไป ขุดไปปักไป อืมโอเคขุดไปปักไปคุณมีสิทธิ์รอด เหมือนจะถึงพื้นดินแล้วนะ ถึงแบบสวัสดิภาพไหม เยี่ยม และมาโผล่ส่วนไหนวะเนี่ย ฮัลโหลอุ้ย มีซอมบี้ด้วยครับทุกคน ไปตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อน อ๋อ นี่ไงเหมือนทางนี้เนาะที่ผมลงไป โอเคก็ ขุดโผล่ขึ้นมาจากเหมืองไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ นี่ไงหมู่บ้าน บอกเลยโคตรใกล้ แล้วก็บ้านผมจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ไป ไป let's go อือหือ เจ็บหนัก แล้วก็มีมังกรคานต้อนรับอย่างดี ได้ทำที่จอดมังกรไว้ข้างบนแล้วนะทุกคน เพราะมันดูโล่งเกินไป มังกรจะกลับบ้านมาแล้ว ขอโทษที่หายไปนานนาน โอ้โห เสียงการต้อนรับเป็นอย่างดี ทุกคนคิดว่าผมจะทำพอไหมมีธนูเกียนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันเนาะ คิดว่าพอนะ ธนูนี้ได้จากการฆ่า skeleton ล้วนๆเลยไม่ได้ craft เองสักอันหนึ่งเลยเนี่ย มาเก็บของก่อนเลย อือฮึ แล้วก็เผาเหล็กปะ อ่าโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SL JranPay กันด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชม ลาก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่ part หน้าเนาะ part นี้ก็คือแบบพามาแบบเรียกว่าอะไร แบบไปลงเหมืองอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย